ต้มน้ำยาสมุนไพรก่อนนะ เดี๋ยวจะมาดูอีกที ต้มน้ำยา แล้วลืมลืมมาดู ผลปรากฏว่า เหลือแต่หม้อ <laughs> อ้าว แล้วมีอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> เออ ขี้ลืมแตะลืมว่า เลยเป็นอย่างนี้เลยนะ เนียมก้นหม้อ <laughs> มันหยด มันหยดออกไปก้อนได้บ่เนาะ <laughs> ปิดประหลอดมาแล้วกันแหละ เอาไว้บูชาบ่ <laughs> หยดหยดไปก้อนเลยนะ ก้นหม้อมันในอ่ะ มันฮ้อนหมอนอ่ะ อันนี้ฮู้จักก็ประหลอด คนมีที่มีบุญญาธิการจะได้ประหลอดนั่นแหละ นี่ของแท้นะ อืมใครเข้าได้ นี่มันจะแบ่งสีได้เด้อ <laughs> อันนี้ของแท้นะเนี่ยประหลอด ของโบราณโบราณนะ ใครสนใจเข้าได้ ติดต่อมาเด้อ ราคาก็บ่แพงเท่าใด แล้วแต่บูชาเด้อ ของแท้นะเนี่ยประหลอด